สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากของ Eucerin นะคะ ตัวนี้จะเป็น Baby Wash and Shampoo ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่สามารถทำความสะอาดได้ทั้งผิวหน้าผิวกายเส้นผมนะคะ ตัวนี้จะมีสารสกัด bisabolol นะคะ เป็นสารสกัดพิเศษจากดอกคาโมไมล์นะคะ จะช่วยลดโอกาสการเกิดการแพ้ Panthenol Moisturizer นะคะ หรือว่าโปรวิตามิน บี ห้า จะให้ความชุ่มชื้นนะคะ เหมาะสำหรับผิวทารกที่บอบบางที่ไวต่อสิ่งทำร้ายผิวทั้งสิ่งสกปรก สารเคมี อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำความสะอาด แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นเสริมเกราะป้องกันนะคะ แล้วก็มีสารที่ทำให้ลดอาการเกิดการระคายเคือง ทำให้ผิวสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ก็เป็นเกราะป้องกันผิว ไม่ให้สารที่มากระตุ้นเนี่ยทำให้เกิดการแพ้ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีสารให้ความชุ่มชื้นนะคะ อ่อนโยน แล้วก็ไม่ระคายเคืองตาด้วยค่ะ ตัวนี้ไม่มีสารระคายเคืองทุกชนิดนะคะ ไม่มีสีค่ะ